กราบสวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อาจจะแต่งตัว หล่อ smart นิดนึงนะครับ แล้วก็รองเท้าสีส้มเลย ไม่รู้เพื่ออะไรครับ แต่อยากแต่งแค่นั้นเองฮะ วันนี้เหมือนเดิมครับ มานำเสนอรถสวยๆ รถที่หลายๆคนอยากได้รถตลาดที่ใครๆหลายคนก็ใช้บ้านอื่นก็ใช้บ้านนู้นก็ใช้บ้านนี้ก็ใช้บนท้องถนนใช้กันเยอะแยะมากมายครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถไถรถยางมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่นะฮะเป็นโตโยต้าวีโก้คันนี้ฮะวันนี้นนท์มานำเสนอโตโยต้าวีโก้คันนี้ครับ พิเศษมากๆครับ คันนี้เป็นวีโก้ 2.5G ปี 2014 4 ประตู แต่เป็นตัวเตี้ย สวยมาก คันนี้หน้า แชมป์แล้วนะครับ มาพร้อมหลังคาแคลิบอยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแคลิบอยเนี่ย ถ้าติดใหม่นะต้องมี 50,000 ผมไม่ได้โม้นะ 50,000 นะ ถ้าไม่ชอบเอาไปขายได้นะ ผมบอกก่อน เราถอดออกได้นะ ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนไม่ชอบ ผมถอดให้ <laughs> ผมเอาไปขายเอง สวยมากภายในไม่โทรมนะ ปกติแคลิบอยหลายๆคนน่ะบรรทุกของหนักนะครับ แล้วก็ไม่รักษาดูข้างในเลยกล้องลองดูดิ ภายในยังสวยอยู่เลยอ่ะ มีไฟด้วยนะนี่ นี่เห็นนะ มีไฟด้วย ส่องสว่าง สวยแคลิบอยสวย ภายในสวย เห็นไหมล็อกได้ด้วยนะ แคมปิ้งใครใส่แคมปิ้งเนี่ยสามารถปูเสื่อนอนข้างหลังได้เลยนะฮะทำไมถึงนอนได้แล้วไม่หายใจออกไหมกระจกเปิดได้ครับ นี่กระจกเปิดได้นะไปดูในรถกันบ้างครับ ในรถสวยใหม่เบาะหนังนะครับ สวยมากใหม่มาก แล้วที่บอกพิเศษอะคืออย่างนี้ตากล้องมานี่ ข้างหลังเนี่ยสามารถ คือกระจกเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ กระจกข้างหลังเขาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย สามารถพูดคุยกับคนข้างหลังได้ ปล่อยลูกเล็กเด็กนอนได้เลยข้างหลังนะฮะ เราสามารถคุยกับเขาได้เปิดกระจกได้แล้วไม่มันล็อกได้นะ เนี่ยมันล็อกได้นะครับ พิเศษมากเลยเนี่ย สวยอะชอบจังเลย สวย เนี่ยล็อกปุ๊บเลย แน่นหนา ไปดูด้านหน้ากันบ้าง เฮ้ยสวยว่ะสวยสวย เพิ่งมาสังเกตจริงๆนะคันนี้ ดูดิสวยดิดูเบาะดิ เฮ้ยเบาะใหม่มากอะเบาะใหม่มากเลยอะ พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กเกียร์ธรรมดา สวยจัดไมล์ 180,000เบาะใหม่จัด โคตรใหม่เลย ไปดูห้องเครื่อง ดูดิสวยมากสวยสวยสวยเลยอ่ะ ผมเนี่ย ไม่อยากใช้คำว่าสวยอย่างเดียวแล้วอ่ะมันสวยทุกคันอยู่แล้วรถที่เต็นท์นะครับ อยากแนะนำมากเลย ดูดิ ห้องเครื่องเดิมสนิทเลยรถเพิ่งเข้ามาด้วยนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาเนี่ยดูดิ รอยมาร์กรอยอะไร เดิมมากเลยอ่ะเฮ้ยไม่มีลูกค้าได้ไงอ่ะอ๋อเพิ่งเข้ามา รถสวยเดิมทั้งคันนะเรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะคันนี้ใครสนใจต้องรีบหน่อยเพิ่งเข้ามาเอามานำเสนอกันก่อนเลยราคา 439,000 บาท 2.5 ตัว G ใครอยากได้โทรมาครับ 0868899198 โน้ตยินดีรับใช้เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ